เฮ้ยไดโนเสาร์ไดโนเสาร์ใน PUBG แล้วเดี๋ยวนะมีเกราะมีกระดูกอะไรอะ ชุด power up กระโดดแล้วเคลี้ยงล็อกปากล็อกปากเสร็จต่อยโอ้โห โอ้โห ไปกันใหญ่แล้วเกม PUBG Mobile เนี่ยแล้วนี่อะไรอะ skin ปืนเหรอหรือ โอ้โห ปืนอะไรวะน่ะโอ้โห แล้วดู skin ของมันคือมันหลุดโลกไปไกลแล้วมันแทบจะไม่ใช่เกมยิงปืนแล้วครับท่านผู้ชมตอนนี้โอ้ my god สวัสดีครับผมทุกคนครับยินดีต้อนรับนะครับเข้าสู่เกม PUBG Mobile กับผมฝน LFF Life for Fun นะครับผมวันนี้นะครับเราอยู่กันในกิจกรรม Crimson West Thai นั่นเองนะครับผมเป็นกิจกรรมใหม่ล่าสุดในเกม PUBG Mobile ซึ่งกิจกรรมนี้นะครับเป็นกิจกรรมที่เราต้องสุ่มเพื่อลุ้นรับชุดทองที่ทุกคนเห็นอยู่ตรงหน้านี้นะครับแล้วก็ skin ปืนที่ค่อนข้างจะมีความแปลกใหม่แล้วก็ดูแบบน่ากลัวมากๆเลยวันนี้นะครับเราเติมตังกันมาจำนวน 60,553 UC ครับมาดูกันว่าเราจะสุ่มได้ของเหล่านี้หรือเปล่านะครับผมถ้าพร้อมกันแล้วฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วเราไปเริ่มดูกันเลยนะครับผมแต่ก่อนจะไปเริ่มดูหากใครต้องการเติมเกมก็สามารถไปเติมเกมกันได้ที่สำหรับใครนะครับที่อยากจะเติม UC เกม PUBG Mobile นะครับแล้วยังไม่มีแหล่งที่จะไปเติมนะครับแนะนำเพจบริการเติม UC ราคาถูก by Wizzard Gaming นะครับเพจนี้นะครับมีโปรโมชั่นมีเติมทุกราคาทุกขนาดพร้อมกับมีของแถมต่างๆมากมายเลยนะครับถ้าเกิดสนใจฝากไปกดติดตามเพจนี้นะครับผมลิงก์อยู่ที่ใต้คลิปนี้เลยนะครับ skin ปืนที่ทุกคนเห็นตรงหน้านี้นะครับผมถ้าเกิดใครที่ยังไม่รู้จักนะครับนี่คือ skin ปืนใหม่ล่าสุดที่มาในเกมที่เป็น sniper นะนั่นก็คือ AMR นั่นเองนะครับผมซึ่งปืนนี้นะครับเป็นปืนอัปเกรดใหม่ล่าสุดนะครับโดยที่ตัวปืนเองนะครับจะมีอยู่ที่8เลเวลเลยนั่นเองนะครับอย่างเลเวล1ที่ทุกคนเห็นเมื่อคุณได้ปืนไปนะครับตัวปืนจะมีลูกตาเหลือบปั๊บปิ๊บปั๊บปิ๊บอยู่ตรงนี้นะครับนี่คือเอฟเฟกของเขานะและเมื่อเราอัปเกรดเลเวลไปถึงเลเวล2นะครับผมจะมีเอฟเฟกขึ้นมาเป็นเขาเรียกว่ากระดูกไททันปะ
Okay.
คือเอเลนเยเกอร์ปะเนี่ยเป็นแบบเอฟเฟกขึ้นมาทิ่มขึ้นมาแล้วก็มีดวงตาอยู่ด้านบนนั่นเองนะครับผมแล้วเมื่ออัปเกรดไปเลเวล3นะครับตัวปืนก็จะมีความสวยแตกต่างจากเลเวล1ประมาณนี้อันนี้เลเวล1นะเวล3เอาจริงแทบไม่ค่อยเห็นความต่างเท่าไหร่นะนิดเดียวนิดเดียวจริงๆครับมีการเพิ่มลายกระดูกเข้ามาให้เราเห็นเด่นชัดมากขึ้นนะครับเมื่อเราอัพถึงเวล4ตัวปืนนะครับจะมีเอฟเฟกต์ kill feed ขึ้นมาใน map จะเห็นทันทีเลยครับว่าเราใช้ปืนนี้อยู่นั่นเองนะครับเวล5ครับเอฟเฟกต์การยิงเมื่อเรายิงศัตรูเนี่ยปกติมันจะเป็นสีเลือดแบบเด้งขึ้นมาเป็นสีแดงสีเขียวแล้วแต่คุณตั้งแต่ถ้าเกิดคุณใช้ปืนนี้เอฟเฟกต์จะกลายเป็นสีรุ้งแบบที่ทุกคนเห็นอยู่ตรงหน้านี้เลยนั่นเองนะครับต่อไปครับผมเวลที่5ครับจะเป็นเอฟเฟกต์ที่ต่างจากเลเวล3ครับค่อนข้างเยอะพอสมควรเลยทุกคนดูเป็นไงเวล5หรือเวล6เนี่ย3 4 5 6เวล6นะขออภัยเวล6นะครับจะมีเอฟเฟกต์ที่ค่อนข้างต่างจากเลเวล3เยอะพอสมควรปืนจะเหมือนมีชีวิตมากขึ้นครับดวงตาก็แบบเบิกโพลงมากขึ้นเอฟเฟกต์ต่างๆก็จะมากขึ้นและที่สำคัญครับเมื่อเราอยู่ในเกมหรือว่าอยู่ในหน้าล็อบบี้เราสามารถใช้ emotion ในการตรวจสอบได้แบบนี้เลยครับผมตัวปืนของเราจะทำการแบบมีชีวิตขึ้นมาแล้วเราก็เช็คดมปืนแล้วปืนของเราจะกลายเป็นกระดูก ไททัน คือเอเลนกลายเป็นปืน ใช่ต่อไปครับเลเวล6ครับ loot box นั่นเองเมื่อยิงเสร็จเอเลน ใช่เอเลนไม่ใช่อย่างอื่น collab ไททันอันเนี้ย นะครับซึ่ง loot box นะครับผมจะเป็น loot box กระดูกขึ้นมาแล้วก็มีมันจะเป็นเหมือนกับเนื้อเยื่อขึ้นมานะครับแบบล้อมรอบขึ้นมานั่นเองนะครับและเลเวลสุดท้ายครับเลเวล8เมื่อเราอัพจนถึงเลเวลสุดเลยนะครับเวลาเราฆ่าศัตรูได้เอเลนยังอีกเนี่ยโอเคเป็นแบบว่าเอฟเฟกต์ขึ้นมานะครับเป็นเนื้อเยื่อแล้วก็มีกระดูกล้อมรอบพับเข้ามาแบบนี้นั่นเองนะครับผมนี่คือเอฟเฟกต์ทั้งหมดของปืนนี้นั่นเองนะครับและในกล่องนี้นะครับที่เติมมา 60,000 ไม่ได้จะเอาปืนอย่างเดียวแต่ว่ายังมีชุดสีทองอีกครับเดี๋ยวผมเอาให้ดูแล้วกันนะซึ่งชุดนี้นะครับเป็นชุดระดับสีทองนะครับที่เพิ่งมาใหม่ล่าสุดเลยและที่สำคัญครับทุกคนเห็นหน้ากากตรงนี้ไหมหน้ากากตรงนี้ไม่ใช่หมวกแฟชั่นนะครับแต่ว่าเป็นหมวกที่เหมือนหมวก1หมวก2หมวก3ของเราเหรอครับสำหรับหมวกนี้นะครับอันนี้คือเลเวล1เมื่อคุณใส่หมวกเลเวล1ในเกมเวล2นะครับแล้วก็เวล3จะเป็นประมาณนี้ครับนี่คือหมวกทรงแบบใหม่ที่เพิ่งมาล่าสุดนี้เลยมาทุกคนครับเดี๋ยวเราจะมาเริ่มสุ่มกันณบัดนี้เลยแล้วกันนะครับผมเรามาเริ่มกันที่กล่องแรกก่อนแล้วกันนะครับสำหรับกล่องแรกเนี่ยจะใช้อยู่ที่10 UC ซึ่งเราสามารถเปิดได้10 UC ต่อวันตั้งแต่วันนี้จนกิจกรรมหมดเลยนั่นเองนะครับผมมาเริ่มกันที่ครั้งแรกครับโบะเข้ามาโอ้ยิงมีการยิง raptor แล้วออกมาเป็นโอ้โห มันยิงเกลือเนี่ยไม่ใช่ยิง raptor ต่อไปครับผมเราจะสุ่มกันแบบ10 ครั้งนะครับประมาณ540 UC นั่นเองนะครับผมเขาบอกว่ากล่องนี้เนี่ยบางคน 1,000 2,000 UC ก็ออกแล้วนะครับอย่างล่าสุดผม stream สดอยู่ก็มีน้องมาบอกว่าพี่50 กล่องออกแล้วนะครับซึ่งโอ้โห อุ้ย เดี๋ยวได้กล้องขยายคูณ2ครับแล้วก็ red dot แล้วก็มีเศษซากเอาไปทำอะไรอะเศษซากอันเนี้ยอันนี้ผมไม่แน่ใจนะแล้วก็มี skin ระเบิดครับรอบแรกไม่เกลือนะทุกคนถือว่าเราโอเคปะวะไม่รู้สินี่ครับได้สูตร red dot เอาไปใส่กับปืนนั้นนะครับใส่กับปืนอื่นไม่ได้นะต้องเป็นปืน Barrett หรือว่าปืน AMR เท่านั้นนะครับไอเศษซากนี้เอาไว้ทำอะไรอะอุ้ย เดี๋ยวดิอุ้ยอ๋อนี่รายวันโอ้ตกใจหมด โอเคนะครับอ๋อถ้าเกิดเราได้เป็นของซ้ำนะไอพวก red dot พวก scope อะเราจะกลายเป็นของที่เอาไว้ผสมนะครับซึ่งไอพวกนี้คืออะไรอะแล้วนี่เป็นที่ห้อยกระเป๋านะครับเครื่องประดับโทเค็นผู้กล้าเอาไว้ผสมหรอชิ้นส่วนอัญมณีโอ้โห อัญมณีที่เราได้มาเมื่อกี้อะครับ50 ชิ้นแลกเป็นอัญมณีใหญ่ได้1ชิ้นซึ่งอัญมณีใหญ่สามารถเอาไปแลกชุดแลกหมวกแลกปืนได้นั่นเองครับไปยิง raptor กันต่อ ปังออกเป็นเศษเกลือเศษเกลือเศษเกลือแล้วมาเป็น scope เศษเกลือเศษเกลือเศษอุ้ยอุ้ยตกใจโอ้ยเมื่อกี้มันไม่ขึ้นเลขหนึ่งโอ้โหนึกว่าได้ของถาวรแล้วนี่แล้วไปฮะได้มาเป็น holo นะครับเป็น scope holo นั่นเองนะสำหรับรอบที่30กล่องนะครับต่อไปครับรอบที่40กล่องลุยครับอุ้ยได้เศษซากมายิงมาปังเฮ้ยอัญมณีออกเยอะนะทุกคนนี่ไงอัญมณีออกมาอีกแล้วอุ้ยผมว่ากล่องนี้อาจจะไม่เกลือก็ได้นะครับเพราะว่าของซ้ำมันเปลี่ยนเป็นเศษชิ้นส่วนอัญมณีซึ่งเศษชิ้นส่วนก็สามารถเอาไปแลกเป็นอัญมณีสีเลือดอันใหญ่ได้ครับนะครับโอเคเกลือครับรอบที่70เกลือนะครับทุกคนรอบนี้มันเกลือไอ้ scope ที่เราเห็นตรงนี้คือ scope ของปืนใหม่ปะเนี่ยรอบที่100ก็ยังเกลืออยู่ดีครับผมทุกคนครับ นะครับ1เอ้าโทษทีได้คูณ6มานะครับต่อไปครับ160ครับผมไปลุยกันยังไม่เห็น skin ที่เป็น skin ใหญ่เลยครับ160กล่องแล้ว ไม่ว่าจะเป็นชุด ว้าว อุ้ย ชุดมังกรสีเลือดครับผมว่ามันดูเป็นชุดทองที่ออกง่ายที่สุดตอนที่ผมเคยเปิดมาแล้วนะครับสำหรับชุดทองนี้นะเราไปต่อกันเลยครับดวงกำลังมานะเปิดไปที่170กล่องกันต่อครับรอบนี้มีแต่ของเกลือครับเอาไว้อัปเกรดปืนของเราที่ ได้หรือยังเหอะแต่รอบนี้200กว่ากล่องผมดูมีแววได้ครบทุกเซตแล้วอะขายปืนออกบ่อยมากครับใช่ไหมตอนนี้คือเรียบร้อยครับผมได้มาเป็นที่เรียบร้อยครับมาตอนนี้ครับเราเปิดมา250กล่องนะครับด้านซ้ายของจอจะมีการแจกของรางวัลอยู่นะ20กล่องแรกนะครับเปิดมาเป็นชิ้นส่วนดัดแปลงนะครับเอาไว้ผสมกัน10ชิ้นกลายเป็น material นั่นเอง40กล่องนะครับได้เป็นตัวกรอบรูปนะครับเอามาใส่ให้กับเท่ๆให้กับตัวเราเท่ๆนะต่อไปครับ80กล่องได้เป็นอาวุธมีดนะครับต่อไปครับ150กล่องได้เป็น material ที่เอาไว้อัพเต็มเลยนะวัตถุดิบอัพเต็มเลยไม่ต้องผสมนะครับแล้วก็250กล่องได้เป็นอัญมณีสีเลือดมานั่นเองนะครับผมเท่ากับว่าตอนนี้250กล่องหรือว่าประมาณ 13,000 UC เท่านั้นนะครับผมจะมีอัญมณีอยู่ที่ผมมีอัญมณี9ชิ้นครับทุกคนเราสามารถเอาเศษชิ้นส่วน50ชิ้นมาแลกเป็นอัญมณีได้อีกนะครับซึ่งผมมีอยู่150นะครับปั๊บเข้ามาเท่ากับผมมีเศษอัญมณีสีเลือดอยู่3ชิ้นครับแล้วก็บวกอันที่ผมสุ่มมาอีกเป็น9ชิ้นเลยนั่นเองนะครับผมต้องการอัญมณี11ชิ้นครับถึงจะแลกของทุกอย่างได้ครบงั้นผมจะไปต่อนะครับต้องการอัญมณีอีก2ชิ้นเท่านั้นนะครับผมไปครับยาวไปสวยลุนปกติเนี่ยผมจะเติมเพิ่มนะแต่รอบนี้เหมือนผมไม่ต้องเติมเพิ่มด้วยซ้ำนะเนี่ยเอาจริงเรียบร้อยครับผมตอนนี้ได้อัญมณีสีเลือดมาอีกแล้วครับซึ่งผมครบแล้วด้วยครับทุกคนเหลือคูณ4อ๋อเหลือคูณ4คูณ3ต้องการอัญมณีอยู่อีกประมาณ70 82ครับ ต้องหาอัญมณี82ชิ้นนะครับไปกันต่อครับ320ครับ ถ้าได้อันนี้อัญมณีเศษชิ้นส่วน82ชิ้นเราจะได้ของทุกอย่างครบเลยนะอู้แล้วได้คูณ3แล้วด้วย เนี่ยเราสามารถเอาอัญมณีมาแลกชิ้นส่วนอันนี้ได้1อันนะครับ50ชิ้นแล้วก็เอามาแลกคูณ4 20ชิ้นนะครับแล้วก็จะเหลืออัญมณีเศษชิ้นส่วนอยู่0ชิ้นนะครับได้ scope ทุกอย่างครบนะไม่ว่าจะเป็นคูณ8คูณ6คูณ4คูณ1คูณ2คูณ3 red dot holo ได้หมดเลยครับแล้วก็เราสามารถแลกของในตารางนี้ได้ทั้งหมดครับไม่ว่าจะเป็น skin หมวกสีทอง4ชิ้นครับปั๊บแบบนี้ติดตั้งทันทีนะครับอันนี้เป็นหมวกไม่ใช่หมวกแฟชั่นนะมันคือหมวก3หมวก2หมวก1นะครับหมวก3หมวก2หมวก1เลยไม่ใช่หมวกแฟชั่นแต่อย่างใดนะครับแล้วก็แลก skin ปืนอีก3เศษอัญมณีครับเอ้ยไม่ใช่เศษสิเป็นอัญมณีเลยนะครับนี่แลกมาอีกนะครับผม crimson นะครับแล้วก็แลกเป็นท่าเต้นอีก1ครับท่าเต้นของเซตเขานะครับยังไม่รู้เป็นแบบไหนเดี๋ยวไปดูพร้อมๆกันครับแล้วก็แลกเป็นกระเป๋าอีก1ชิ้นครับ ได้กระเป๋ามาปั๊บติดตั้งทันทีไปเลยเป็นระดับสีแดงนะกระเป๋าสะพายดวงตาอมตะนะครับแล้วก็สุดท้ายครับเป็นที่โดดร่มนะครับอีก2ชิ้นเท่ากับว่าตอนนี้ครับเราได้ของทุกอย่างแบบครบเซต 100% ครับด้วย UC อยู่ที่ 18,000 UC เท่านั้นครับทุกคน341 กล่อง ขั้นต่อไปนะครับเดี๋ยวเราจะลองมาอัปเกรดปืนกันว่าปืนตัวAMR หรือว่า Barrett เนี่ยมันดีแค่ไหนนะครับดูว่าเราอัปเกรดถึงขั้นไหนนะครับผมมาเริ่มกันเลยครับผมปั๊บเข้ามาครับผมเวล2ครับปั๊บมาเลเวล4 kill feed ปั๊บเลเวล5เอฟเฟกต์การยิงปั๊บโอเคเลเวล6 material ไม่พอนะครับผมจบไปที่เลเวล4นะซึ่งปืนนี้ผมอัพเต็มแน่นอน 100% ครับมาดูท่าเต้นกันด้วยครับเมื่อกี้เรามีท่าเต้นมาให้ด้วยนะครับซึ่งเป็นท่าเต้นระดับสีแดงเลยมาดูกันว่าจะเป็นยังไงครับ โอ้ย จะรั่ว คลิปทั้งหมดของวันนี้ก็มีประมาณนี้นะครับผมถ้าเกิดว่าใครดูแล้วยังไม่อิ่มยังไม่หนำใจสามารถไปดู stream สดผมได้ที่ LFF Life for Fun Fanpage Facebook ได้เลยนะครับผมส่วนใครครับที่เป็นสาวกคลิปสั้นอยากดูคลิปแบบง่ายๆไม่ได้ยากจนเกินไป LFF TikTok ก็มีให้รองรับสำหรับทุกคนที่อยากจะดูคลิปสั้นนะครับผมเป็นไฮไลท์สนุกๆสามารถไปกดติดตามกันได้นะครับผมส่วนใครที่ชอบเป็นแนวคลิปอยากดูไฮไลท์จาก stream สดหรือว่าเทคนิคต่างๆแบบไม่สั้นจนเกินไปก็สามารถไปดูได้ที่ช่อง YouTube LFF Life for Fun ได้เหมือนกันนะครับในนั้นก็จะเป็นไฮไลท์แบบคลิป10นาที15นาทีเป็นต้นไปนั่นเองนะครับผมชอบแนวไหนก็อย่าลืมฝากกดไลค์นะครับกดแชร์และไปกดติดตามกันตรงนั้นด้วยนะครับผมส่วนวันนี้ขอขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะครับผมไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าบ๊ายบายสิกระ thank you for watching ครับผมโชคดีครับ